สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูนะครับ อาชัยจัดเตรียมอาหารในทุกๆวันเนี่ย อาชัยก็จะใช้ถั่วนะครับเป็นอาหารหลัก ซึ่งเราก็แช่น้ำข้ามคืนมาแล้วล้างให้สะอาด เอาเข้าใส่หม้อนะครับ แล้วก็ใส่เกลือฮิมาลายัน ใส่หัวเชื้อน้ำอังคลายประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปิดนะครับ ซึ่งหม้อที่ใช้ต้มนี้เป็นหม้ออัดแรงดันนะครับ อาชัยก็จะตั้งไฟไว้เลยครับ เป็นระบบไฟฟ้า ใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับ หลังจากที่เราได้ตั้งหม้อไว้เรียบร้อย ตอนนี้เรามีเวลาครับครึ่งชั่วโมง อาชัยก็จะไปออกกำลังกายนะครับ ซึ่งอาชัยจะทำแบบนี้ครับเป็นกิจวัตรทุกวันเลยนะครับ เป็นโปรแกรมที่ถูกออกแบบใหม่ในช่วงที่เราปิดเทอมนะครับ รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันถูกกับวิธีการนี้แล้วก็ work มากนะครับ ร่างกายรู้สึกสุขภาพดีขึ้น แล้วก็อย่าหมั่นไส้นะครับ อาชัยรู้สึกเลยว่ามันหนุ่มจากข้างในออกมาเลยนะครับ โดยวิธีการแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ออกแบบหนักหนาอะไรนะครับ แต่อาชัยเน้นโฟกัสนะครับ เวลาออกกำลังกายเนี่ยอาชัยจะเน้นให้มัดกล้ามเนื้อเนี่ยมันได้เกิดแรงต้านนะครับ แล้วก็ได้เกิดกระบวนการใช้พลังงานนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นนะฮะให้ร่างกายเรามีการซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้เราสามารถที่จะคงสภาพร่างกายของเราไปได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราต้องรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาของเราเอาไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันคือเมตาบอลิซึม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายของเรานะครับ ก็พยายามนะครับฝึกให้ขาแข็งแรง ตัวนี้จะช่วยที่จะเป็น anti aging ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ หลังจากออกกำลังกายเสร็จนะครับ ก็ได้ที่เลยครับ ทีนี้อาชัยก็จะเปิดหม้อนะครับ แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปนะครับ แล้วก็ เปิดไฟเบาลงนะครับ อ่อนๆนะฮะ แล้วก็ตั้งเวลาอีก สิบ นาทีครับ อันนี้เราก็จะทำให้ฟักทองสุกนะครับ ถ้าเราใส่ฟักทองพร้อมกันก็คงจะเละ เราก็มาใส่ทีหลัง หลังจากนั้นนะครับ สิบ นาทีนี้อาชัยก็จะมาเดิน grounding ครับ เพื่อที่จะคลายประจุโปรตอนเนาะ ในร่างกายเราคนทุกวันนี้มันจะมีโปรตอนมาข้างในร่างกายเยอะมากนะครับ ไม่ว่าเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเต็มไปหมด นี่ก็เป็นการคลายประจุนะครับออกจากร่างกาย แล้วก็มาเช็คร่างกายสักหน่อยเป็นยังไง มันพร่องมันอะไรยังไง หรือว่ามัน maintain ดีนะครับ เช็คว่ารู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงเพิ่มหรือลดอะไรยังไงนะครับ ในการกินอาหารหรือการออกกำลังกายก็แล้วแต่นะครับ นี่ก็จะเป็นกิจวัตรปกตินะครับ ที่ทำในทุกๆเช้านะครับ ในช่วงที่ออกแบบมาตอนนี้นะครับ อ่ะ เรากลับมานะครับ โอ้โห ตอนนี้ได้ที่หมดแล้วครับ อาชัยก็จะแยกน้ำออกมาเลยนะครับ อ่า พอแยกออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้นะครับ ตัวน้ำนี้เก็บไว้สำคัญมากนะครับ นี่ทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ของดีมากเลย จากนั้นอาชัยก็จะมาจัดนะครับ โดยการที่จะแบ่งนะครับเป็นสองถ้วย อันนี้ให้แม่บ้านนะครับ แม่บ้านก็จะแบ่งถั่วมากินอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วฟักทองชิ้นหนึ่งของอาชัยก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วพอถึงประมาณ เก้าโมงกว่าหรือ สิบโมงมันก็จะเป็นเวลาอาหารนะครับ ซึ่งอาชัยก็จะจบในมื้อเดียวนี่แหละนะครับ แต่พยายามจัดสารอาหารให้ครบถ้วน จากตัวหลักเลยที่เราทำมานะครับ ก็จะมีตัวเสริมที่สุขภาพทุกวันก็คือสาหร่ายสไปรูลิน่าอัดแคปซูลแบบ สี่ เม็ดนะครับ วันนี้ช็อกโกแลตสยาม เราก็มาทำเป็น snack งาขี้ม้อนนะครับ ดัดแปลงนะครับ ซึ่งอันนี้ได้โอเมก้าสาม ได้ไขมันดีมีประโยชน์มากนะครับ ส้มตำแบบสุขภาพนะครับ แล้วก็นัตโตะ ถั่วนัตโตะก็กินประมาณคำสองคำเนี่ยครับ เพิ่มจุลินทรีย์ดีนะครับ อันนี้ก็คือน้ำซุปตัวคอลลาเจนเปปไทด์ธรรมชาติของเรานะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้มีแกงใต้นะ แกงป่าใต้นะครับ อันนี้แม่ทำให้ อาหารพรีไบโอติกนะครับ อันนี้ก็ช่วยส่งเสริมร่างกายเยอะมากนะครับ ที่สำคัญเนี่ย เอนไซม์สดๆจากธรรมชาตินะครับ เราก็ต้องกินทุกวันแล้วก็ได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตนะครับ ที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้นะครับ และที่สำคัญคือเราก็จะไม่ขาดไขมันดีนะครับ อาชัยจะกินไขมันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งในช่วงนี้นะครับ ก็จัดประมาณนี้เลยนะครับ อาหารก็จะคล้ายๆกันในทุกๆวันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของอาชัยที่ได้ปรับเปลี่ยนใหม่ ในแนวทางธรรมชาติที่เรียกว่า anti aging